หวานครับ
เอาละครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สวนนกยูงสามพรานครับ อ่า น้องปิ้น น้องปิ้นทำอะไรครับผม เขาเตะเขาทำไมแล้ว มาเร็ว เรามาซื้อตั๋วเราจะเข้าไปข้างในไหม อย่าเกเรแล้วอ่ะ มา
อันนี้ก็ถ่ายคลิปแล้วนะ
รอก่อนไหมครับ รอก่อนไหม เดี๋ยวเราต้องซื้อบัตรก่อนนะ ก็รอ รอ รอก่อน เอาตังปลาก็ได้
รับขนมปังกับผักบุ้งไปเลี้ยงสัตว์ด้วยไหมเข้าไปให้อาหารในกรงได้นะคะ ขนมปังให้สัตว์ได้
เอาไปเลยก็ได้
ก็จะมีจำหน่ายอยู่หน้ากรงไก่อีกหนึ่งจุด
อ๋อ นั้นไปซื้อตรงนั้นก็ได้เดี๋ยว
สัตว์แล้วก็เลี้ยงได้เลย
โอเค เดี๋ยวเราซื้อตั๋วก่อนนะ รอก่อนนะครับผม ฮะ จะกดเหรอ ขอกดให้ดีกว่ามา เดี๋ยวมันเข้าหน้าหนู คือ อ่า ได้แล้วได้แล้วไม่ต้องจับ อืมอืม
คุณลูกค้าน้ำฝั่งด้านนู้นเลยค่ะฝั่งน้องเขาด้านนู้นเลยนะคะ
เห็นรอก่อนนะ รอก่อนนะ ใช่ รอก่อน อืม เดี๋ยวเราไปดู เออ เสียงอยู่ทางด้านนั้นนะ แต่รอก่อนนะ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวมาม่าเข้า เข้าห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่ง นะ เดี๋ยวน้องปิ้นจะช่วยถืออาหาร ถือ ผักไปให้สัตว์นะครับผม หืม มาค่อยๆเดินมาเร็ว เดินตามมา เดินตามหมาม้ามานะ โอ้ <laughs> มาเร็ว มาเร็ว ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินมาเร็ว มาทางนี้ครับ มาทางนี้ก่อนเร็วลง ป่าเดินตรงไปครับ โอ้ อันนี้นกยูงลำแพนสวยเลยนะครับผม
ใช่ไหมล่ะ
สุดยอดเลย
อันนี้ป้าที่หนูบอกกลางปีกก็ล่ะ
ว้าว น้องปิ้น น้องปิ้นดูสิครับ หืม นกยูงเต็มเลย อืม เดี๋ยวเราค่อยเข้าไปให้อาหารนะครับ ไปเราเดินกันไปก่อนนะ
เหมือนเหมือนเหมือนไก่เลยไหม
เอาละครับ โอ้ น้องปีนเห็น เห็นแก่มาครับ โอ้โห
นี่นี่นี่เอาให้เขา
อ้าว ให้ ให้พี่ๆเขาเลย หม่าม้าช่วยให้ด้วยนะ โห เต็มเลยอ่ะ
หิว
หิว หิว
หิว
หิว รอก่อนนะ ด้านนี้ก็มี ด้านนี้ก็มีนะครับ โอ้ย ระวัง
กินอย่าเอามือไปใกล้ปากเขานะ
แดดแรงมาก
ทำแบบแม่ทำแบบแม่
<laughs> อ่า มาดูครับ
ทำแบบแม่
อืม มากันใหญ่เลย โอ้โห เคี้ยวกรุบกรับกรุบกรับเลย หืม อ๋อ น้องปิ้นให้หน่อย ให้ครบทุกตัวนะ ระวังนะ ตัวนี้ยังไม่ได้เลยเนี่ย ตัวซ้ายเนี่ย มือ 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 ระวังมือครับลูก
ทำแบบแม่นี่นี่
ให้ให้ยาวๆ ให้ยาวๆ อ่ะ นี่ เดี๋ยวเขางับมือนะ ปิ้นนั่นน่ะ ระวัง
นี่น้องน้องน้องเด็ดเป็นอย่างนี้น้องก็ให้อย่างนี้
<laughs> นี่ ให้แล้วก็ปล่อย
อ่ะเดี๋ยวแม่ทำให้ดูอ่ะ
อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเราทำตามหม่าม้าสอนนะ รอก่อนลูกนะ รอก่อน
อย่างนี้หยิบหยิบหยิบตรงก้านอ่ะแล้วก็ให้ใบเขาอย่างเงี้ยให้ ให้เขา อ่ะปล่อยมือ
ระวังมือปล่อยด้วยนะ ปล่อยด้วยนะ
อ่าปล่อยมือครับอ่า
<laughs> หวาดเสียวอ่ะปิ้นอ่ะ ปล่อยมือด้วย ปล่อยมือด้วยลูก หืม โอ้ย งับ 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 โอ้ย ปล่อยด้วยสิลูกอย่าไปดึงเขา
ปล่อยปล่อยปล่อยอย่าไปดึงปล่อยเลยปล่อยให้
อย่าไปดึง ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
อ่ะ
ปล่อยไปเลย
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
ปล่อยไปเลย นะครับ ปล่อยเลย
อ่ะลูกอ่ะอีก
เอาละครับ คราวนี้ เจอของชอบของปิ้นเลยเนี่ย น้องปิ้นชอบเลยกระต่าย ระวังกระต่ายนะคะ เพราะมีป้ายบอกด้วย โปรดระวังกระต่าย แทะกัดมือหรือเท้า อ่า ระวังด้วยกันนะครับ อ่า ป้ายเชิญครับด้วย อ่า ค่อยๆ ค่อยๆ มาทางนี้สิครับ อ่า ไปหาตัวไหนเนี่ย <laughs> นกยักษ์เหรอ ฮะ
เขากินหรือเปล่าก่อนนะอย่าไปทำเขาแรงๆนะ
หืม เนี่ยดูดู หืม
น่าจะชอบกินขนม
เหรอ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อ่า นี่ผักเขาก็กิน ปินยื่นให้เขาดิ ต้องยื่นค้างไว้ เนี่ยเขาตามหนูอยู่อ่ะ อืม ให้ ให้ตัวนี้ก่อนก็ได้อ่ะ อ่า วางให้พี่เขาแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวเรามาให้ตัวนี้ต่อ โอ้ย ตัวนี้เขาอยู่ในรูรู มีรูด้วย โอ้ ตัวนี้น่ารักจังเลย ตัวนี้น่ารักจังเลย เอาเขาหนีไปแล้ว ปินน่ะ <laughs>
ปีนไปนี่ดูของแม่เลย
มัวแต่ดูกระต่าย กระต่ายปลอม เราดูกระต่ายจริงสิ เดี๋ยวไปเหยียบเขา เอ๊ะตัวนี้น่ารักจัง
ป้าฟินเตะของหนู ระวังอย่าไปโดนปากนะ นี่ดูดิ ดูด
หืม
ิ อย่า พี่ระวัง
หืม
น่ารักอ่ะ
อืม
พี่ครับ
อันนี้เขาทำโพรงไว้เลยนะเนี่ยทำโพรงกระต่ายเป็นหินนะเนี่ย หืม หนูปิ้นอย่าปีนลูก ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ ปีนไม่ได้ครับ หืม ทำไมครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้มาอีกแล้ว หืม
ป้าตัวนั้นคอมันเอียงอ่ะ
หืม ตัวไหน
ไม่รู้อ่ะ สีดำๆขาวๆอ่ะ
อืม อาจจะป่วยก็ได้นะ อ่า ส่วนกรงอีกด้านมีเต่าด้วย ตัวเบ้อเริ่มเลย โอ้ย ปิ้นมาทีเขาตกใจหนีหมดแล้ว ค่อยๆสิ เขา เขา ขี้ตกใจนะครับ ขี้ตกใจ บิงก็จะจับแต่กระต่ายปลอม <laughs> โฟกัสกระต่ายจริงบ้างเราอ่ะ เอาละให้เพื่อนเลย กระต่ายปลอมกินไม่ได้ ผักบุ้งอ่ะ ให้ตัวจริงสิ เดินดีๆระวังร่องด้วยนะครับ เพราะมีร่องเนี่ย ระวังสะดุดนะ นะตัวนี้หม่าม้าเขาให้กินเยอะแล้วนะ หืม ไอ้นี่ตัวข้างในก็ได้เนี่ย ตัวข้างในเนี่ยเขายังไม่ได้เนี่ยตัวเนี้ย ตัวข้างหลังเนี่ย เออ เอาให้เขา เอาให้เขา ว้าว น่ารักจัง หืม อืม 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 น่ารักจังเลย พินชอบไหมครับ อืม เดี๋ยวเราไปให้ อาหารนะสัตว์ตัวไหนต่อดีนะ เต่าหรือกวางดีนะ อ่า โอเค ให้ ให้พี่เขาไปเลยวางไว้ให้เขาเลยครับ อ่า โอเค thank you โอ้มีรูอุโมงค์ให้กระต่ายอยู่ด้วยครับ โอ้โห ว้าว อ้าว น้องปิ๊นมาบังอะดู <laughs> ป๊าป๊าถ่ายอยู่ โอ้อยู่กันเต็มเลย เอาละครับ หมดจากกระต่ายคราวนี้ น้องปิ๊นก็
ข้าม
เอาละครับ มาเจอกับ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ยกรงนี้ กวางเหรอครับ อืม นี่ไง นี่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 ว้าว อ้าว เอาให้เขาหน่อยนะครับ หืม ชอบสิ อ่ะ ลองให้ดูก่อน ไม่นั้นก็ต้องไปซื้อขนมปังเอา
อ่า
อ่ากินเขากินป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 ินดูหมามาให้สิ
We need to buy water.
ปินระวังมือนะ
แรงนะอ่าหนูต้องปล่อยอ่ะ
ระวังมือนะครับ
อ่าอ่า
ระวังน้ำลายกระเด็นใส่นะ <laughs>
ไปกินเลย
เออใช่
อันนี้กวางนารานะกวางนารา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทายักหน้า ปิ้นถือดีๆปิ้นระวังมือลูก ฟ้าจะเสียวมือหนูจริงๆปิ้นปิ้นยื่นยาวๆดิลูก ยื่นยาวๆอย่าไปแกะอย่างนั้น
นี่
ปิ้นไม่ยื่นยาวๆไง
ยืนอย่างนี้ค่ะ
เออ
ไม่หรอกฟันมันเล็ก ตรงเขามากกว่า ไปไหน
อ่าไหนมาดูซิถ่ายรูปอะไร อ๋อ รูปกวาง อืม ข้างในยังมีอีกเต็มเลยนะ
นิ้วมันก็ อย่าเอานิ้วเข้าไปในกรงเดี๋ยวเขานึกว่าเป็นสัตว์เออ อ่าให้เขาให้เขา โอเค เห็นแล้ว
โอเค <laughs> ระวังอ่ะไป จับ อ่า คราวนี้มาให้อาหารปลาต่อนะครับ โอ้โห หืม
หมดแล้วเหรอยังเลย
ไหนโชว์หน่อยสิ โชว์หน่อย โชว์ให้อาหารปลาหน่อย โอ้โห โอ้โห มันดูจวบจวบจวบแย่งกันใหญ่เลย โอ๊ย ปีนเอาไปทั้งตัว ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ป๊าป๊าหยิบให้ใหม่ <laughs> เอาใหม่ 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 <laughs>
เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ ตกใจ ตกใจ
เอาแบบแม่
เนี่ยทำแบบแม่ยื้อถือไว้สูงสูงอ่ะป๊าช่วย ป๊าช่วยถือ ป๊าช่วยถือ ป๊าช่วยถือไหมเอาแล้วครับ หลังจากให้อาหารปลาก็มาเล่น <laughs> เล่นของเล่นกันต่อนะครับ อือหือ
ว้าว
อ้าวระวังนะครับ เล่นอะไรต่อดี โอ้โห
เล่นสไลเดอร์ดีกว่า
มีมินเนี่ยนกัปตันอเมริกาด้วยนะเนี่ย โอ้โห ไหนมีมินเนี่ยนอะไรมั่งเนี่ย มีหลายตัวเลย
ยืนยาวบ้าน
ฮะ
อะไรจะเป็นยืนยาวบ้าน
อันนี้มินเนี่ยนอะไรอ่ะ มินเนี่ยนสไปเดอร์แมนเหรอ โอ้โห แปลกจังเลยป๊าป๊าไม่เคยเห็นเลยเนี่ย อ้าวปีนหายไปไหน อ้าว อันนี้อะไรนะ กัปตันอเมริกาหรือเปล่า อือหือมีโล่ด้วย อือหือถูกใจปิ้นเลยนะเนี่ย เอาไปเตะเขาทำไม
ถ่ายรูปกับเขาไหม
หืม
ถ่ายรูปกับเขาไหมโอ้โหจะต้องสูงกับเขาด้วยป๊า
ระวังดีๆเดี๋ยวตกลงมา
หันหน้าหาป๊าดิ
<laughs>
ป๊าป๊าก็ป๊าป๊าเจ็บทันใช่ไหม
เราก็ต้องอย่ารีบ
โอ้โห
ไม่นะไม่ไม่โดดไม่โดดไม่โดดไม่ได้ไม่ได้เรายังทำไม่ได้
เพื่อนๆเขาดูคลิปปิ้นอยู่นะ
อืมนี่แบทแมน อันนี้อะไรเอ่ยรถไฟปิ้น ร้อนไหมน่ะนั่นอ่ะ
ป๊าอย่าไปทับเขาสิ ไม่ไปทับเขา อ่าขับรถไฟ
อ่าจะขับรถไฟปูนปูนเห็นมันตากแดดเนี่ยกลัวมันร้อน ค่อยๆลงค่อยๆลงลูก เห็นไปดูช้างข้างในไหมไปดูช้างไหม โอ้โหปินรีบวิ่งมาใหญ่เลย ฮะ ร้อนไหมอ่ะ โอ้นี่มีช้างครับพ่อช้างแม่ช้างและลูกช้างครับ โอ้โหปินชอบเลยอันนี้ลูกช้างใช่ไหม ร้อนจี๋เลย โอ้โห เอาวิ่งกลับไปอีกแล้วโอ้โหบ้าเดินมาแป๊บเดียวยังไม่ทันหายเหนื่อย
หลังเหรอ
เอาแบบ
ยังติดใจอยู่ที่มินเนี่ยนกัปตันอเมริกานะครับ
เหมือนโลก อ่าไป
ขึ้นไหมขึ้นเลยปิ้นขึ้นเลยลูก ขึ้นเลย
อ่าจับอย่างนี้ด้วยนะจับอันนี้ด้วยนะเวลาลงโอเคลง โอเค
<laughs> มันฝืดใช่ไหม ครับหลังจากเหนื่อยมากร้อนเต็มที่น้องปิ้นก็มากินไอติมครับกินไอติมรสอะไรเอ่ย
เดี๋ยวมาชนกับแม่ได้ไหม
แตงโม
โอ้แตงโมไหนไหนชนหน่อยปุ๊บชนกับหม่าม้าครับโอ้โหหม่าม้า หม่าม้าก็ร้อนครับ
ของมามาลิ้นจี่
โอเคครับ ลิ้นจี่กับแตงโมนะครับ ชนกันใหญ่เลย เอาชิมด้วยครับ อื้อหือ เดี๋ยวติดใจเอาของมาม่าแทนนะเนี่ย หืม
ของใครอร่อยไหนกว่ากันของใครอร่อยกว่ากัน
อื้อหือ ผัดกันป้อนใหญ่ครับ
อืม
อืม อืม วันนี้นี่ได้หลายอย่างเลยเนาะ ได้ทั้งตัดผม ได้ทั้งมาเที่ยวเลยนะ
เล่นเส้น
หืม
เล่นเส้นด้วยกัน
พูดอะไรเนี่ย ฮะ ภาษาอะไรอะลูก ฮะ อืมหือ ทรงใหม่นี้เขาเรียกว่าทรงอะไรครับ
พอครับ
ทรงทอเหรอครับ อืมหือ
หล่อไหม
ตอนนี้หล่อไหม หล่อโอ้โห
ไหนหันหน้าให้กล้องหน่อยบอกบอกบอกเพื่อนๆว่าไงหล่อไหม
โอเค ไหนเราต้องบอกว่าอะไร เดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วนะ ช่องของน้องปิ้นเนี่ย ฮะ ให้เขา
ฝากติดตามเลยนะ
ฝากอะไรนะ ฝากอะไร
ติดตามนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบา
อ่า พูดใหม่ต้องหันหน้าให้กล้องด้วยสิ
ย
เอาใหม่ เอาใหม่ ไหนหันหน้าให้กล้องแล้วก็ เร็ว
กินไอติม
อืม เขินจริงๆเลย
ฝากเลยนะฝากติดตามแล้วกดเลยนะ
ไหนพูดกับป๊าสิฝากอะไร ฝากอะไร
ตามปินด้วยนะ
<laughs> เราจะมุดไปทำไม เราเดี๋ยวหัวโป๊ก
ไม่เอาไม่เอาลูก
ไม่ลงไป ไม่ลงไปปีน นี่มาอยู่กับป๊าตรงนี้ ไหนพูดใหม่สิ พูดใหม่ ฮะ
เขิน
ฝากติดตามไปด้วยนะ
<laughs> เอาใหม่ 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 อะไรนะ
ติดตามไปด้วยนะ
ติดตามปิ้นด้วยนะ แล้วอะไรนะ
สวัสดีค่ะ
กดอะไรนะ
ไปกระดิ่ง
กดกระดิ่งกิ้ง
<laughs> โอเค ไปแล้วครับ โอเค แถมอีกหน่อยหนึ่ง <laughs> นั่ง เขาเรียกว่าอะไร เหมือนชิงช้าไม้ กินไอติมสบายใจเฉิบ อืมหืม ทรงผมใหม่นี้มันหล่อจริงๆ